ตรงนี้ไว้ก่อน สายๆมาก็จะ รดน้ำผักเก็บ ถึงจะหน้าตาไม่สวยแต่ก็ มีความสามารถมายืนยันตัวตนให้
มันจะขอไปตอบหลังบ้าน เห็นกำ คุณส่วน <laughs> นี่แหละเนาะคนเรียนหน่อย นี่ก็จะ แม่นวันก็ไป ก็ไปดูหลังบ้านเจ้าของเนาะก็เพื่อ
สำหรับกำลังใจ ท่านผู้ที่เข้ามาชมย้อนหลัง หรือ ผู้นี้ก็ ชาวครีเอเตอร์นี่ก็ ธรรมดาเด้ ขยันเนาะ ต้องเอางานตรงนี้ไว้ก่อน สายๆมา ก็จะ รดน้ำผักเก็บ
อรพรขอบคุณคุณวงเดียนขอบคุณคุณ บุญล้วนคุณ บุญล้วน บุญล้วนหรือบุญดีนภาเนาะ บ้านแม่งวนก็หลังเล็ก แต่ก็ขยันตื่น ตื่นแต่
ตื่นขึ้นมานึ่งข้าวหุงข้าวทำกับข้าว ไปตัดอ้อยเนาะ ใกล้แล้วหรือยังน้อ ผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้นะคะ
ชอบ ต้องรับผิดชอบในหน้าที่การทำงาน ถึงจะหนาวก็ต้องขยัน จะขอเติบโต ไปพร้อมๆพร้อมกับเพื่อนๆ คุณแม่
ว่าก็ จะไปทำธุระเนาะ อาจจะเข้าเยี่ยมบ้านเพื่อน ซาไปจัก
คอมเมนต์เพื่อนๆเนาะ ขอให้ได้เจอโปรไฟล์เพื่อนๆ ขอให้ได้
จะผ่านได้ก็ หลงทาง หลายเส้นทาง แต่ขณะนี้ก็ยัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณ
คุณแม่อรพร ขอบคุณ คุณวงเดียน ขอบคุณคุณคำพา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ
ขออนุญาตทำการถ่ายทอดสด ปิดบ้าน พรุ่งนี้เจอ
ทำการถ่ายทอดสด บ้านเลขที่สามสิบสองอำเภอแวงนาทำงาน แมงวันกะวางยามมื้อเช้า นี่จะมื้อนี้กะสายๆก็จะไปทำธุระเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ
อืม มื้อต่อไปก็บ่รู้ว่า เป็น แมงวันบ่มีเพื่อนเข้ามาแมงวันก็ ขออนุญาตขออนุญาตผู้ดูแลระบบ เปิดค่าการมองเห็นให้กับแมงวัน ให้ มาพบปะ
ยี่สิบห้าหรือร้อยเนาะนี่ก็ ขึ้นมาสีแดงก็บอกว่ายังไม่เสร็จสิ้นเนาะ
ก็ จะไปทำธุระเนาะ อาจจะเข้าเยี่ยมบ้านเพื่อน ช้าไปจักหน่อย
เปิดบ้านมากะบ่มีสักคนก็เป็นไปบ่ได้เนาะ อันนี้ก็ขึ้น
ขออนุญาตขออนุญาตผู้ดูแลระบบ เปิดค่าการมองเห็นให้กับแมงวัน ให้ มาพบปะ
พูดก็ไม่เก่ง เรียนรู้กับเพื่อนๆเนาะคุณแม่เนาะ ขอบคุณคุณบุญล้วนขอบคุณคุณวงเดียน ดื่มน้ำอุ่นๆอนุญาต
มาเล่าประสบการณ์ เล่า สู่เล่าประสบการณ์สู่
อนุญาตด้วยนะจ้าคุณเนี่ยจ้า หกสิบนาที เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเนาะ ยืนยันตัวตนกับ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า บางคนก็จะปฏิสัมพันธ์กับ พ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้า เจ้า จี เอเตอร์เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ แต่ ผู้ดูแลระบบเนาะ จะเชิญเพื่อนคนไหนมาหา สวัสดี
สำหรับกำลังใจ ท่านผู้ที่เข้ามาชมย้อนหลัง หรือ ผู้ ปลูกผัก สวนผสมผสาน ก็จะบ่มีโอกาสออกเดินทาง สวัสดีผู้ ท่าน ตะวันสวยๆนี่นะแม่มัน จำคอมเมนต์ได้ ถ้าอ่านชื่อบ่
ขอบคุณนะคะ คุณแม่วงเรียนเนาะ โปรไฟล์ก็ให้ได้เจอเนาะ แต่พอมีเพื่อนๆเข้ามา ขอบคุณนะคะ คุณวงเดือน ขอบคุณมากว่า สวัสดีคุณแม่โฮมวัฒนาแย้ม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆที่ได้มา เจอกันเนาะ เป็นคนแรก เป็นคนแรกเนาะ
พ่อแม่แม่พี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมากๆ
สวัสดีคุณแม่วงเดือน พบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นช่วงเวลาทำงาน ช่วงเวลา
ถึงจะหน้าตาไม่สวยแต่ก็ มีความสามารถมายืนยันตัวตน ให้
ขออนุญาตผู้ดูแลระบบด้วยนะคะ
ถ้าปังมากก็จะดีเนาะถ้าไม่ปังก็จะ ทำไปจน มี คลิปปังหมดแล้วเนาะ
แมงวันมาเห็นคอมเมนต์เลย แมงวันก็จะขอไปตอบหลังบ้านเนาะ เพราะว่าเห็นแต่กำลังรับชม เห็นแต่ที่ การพูดการจา คำเว้าบาง คำอาจจะ ไม่เพราะสนอ ขอบคุณผู้ดูแลระบบด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ เปิดค่าการมองเห็นให้กับแม่งวันคง เพื่อนก็จะ ขอปิดบ้านถ้ามีเพื่อนก็ จะ เปิดบ้านต่อไป ขออนุญาตดื่มน้ำ
มีเพื่อนเพื่อนผ่านไปผ่านมาเนาะ ถึงจะมีเพื่อนน้อยแต่ก็ภูมิใจ
สวัสดีจ้าผู้ดูแลระบบ สวัสดี นั่งรอความหนาว นั่งรอ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ รับชม ขอโทษขออภัยเนาะ ยิ่งนวลจะขอไปตอบหลังบ้านให้นะคะคุณวงเดียน
เจอแต่
การถ่ายทอดสด ไม่ได้เจอคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ไม่ได้เจอ เจอแต่โปรไฟล์การทำงานสวนเยอะ เวลาว่างก็น้อยแต่ก็ ขอส่งสม่ำเสมออยู่ ส่งสม่ำเสมอมาตลอด ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจเนาะ